นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop ที เอช rate หก ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
หยุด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 ขวานซื้อที่ไหนครับเนี่ย
เติม Robux สิ ร้าน Life อาร์ บี เอ็กซ์ บริการเติม Robux rate หก ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map Stand Upright นี่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้า Made in Heaven Legend นั่นเองนะครับ ก็เป็นเอ่อ Made in Heaven นะครับ ที่เราคุ้นเคยกัน อ่า นี่ครับ stat ก็คืออันนี้แบบอัพเต็มแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือ damage เราสิบเลือดสองพันห้าร้อย tier เป็น tier S นะ ค่อนข้างต่ำนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแล้ว อืม ก็ยังโดน nerf อยู่นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ยังโดนยังถูก nerf อยู่ เนื่องจากเมื่อก่อนปามีดได้เร็วกว่านี้นะครับ ตอนนี้ถูก nerf ลงให้ปามีดช้าลงนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนี่นะครับ ที่เอา Stand มาให้เรารีวิวนั่นเองนะครับ อ่ะเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ตัวนี้จะต้องมีผัดตี dummy ผัดตีคนไปให้ดูครับ จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราตี dummy ก่อน ก็อันนี้คลิกซ้ายครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เนาะ หมัดสุดท้ายคือ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านั่นเองนะครับ และคลิกขวา damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ ต่อมาครับผม skill E ตึบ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  damage อยู่ที่ สี่สิบแปด สำหรับคนที่เวล สองร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาครับ skill R ตึม damage สองร้อยห้าสิบหก นั่นเองเนาะ ต่อมาครับ skill T เป็น skill ปามีดเนี่ยแหละ มันคือไฮไลท์ของเจ้า Made in Heaven ตัวนี้เลย อืม จะเห็นนะครับว่ามันขึ้น damage สองร้อย แล้วมันมีปาออกไป สามอัน และเมื่อก่อนปาแบบรัวๆได้ ตอนนี้ก็เลยแบบมี cooldown เห็นไหม อาจจะมี cooldown นิดนึง ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ก็ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันโดน nerf อะเมื่อเทียบกับตัวอื่น ต่อมาครับ skill F ก็เป็นเหมือน teleport ของหลายๆตัวเนาะ แต่นี้ก็ดูเท่นิดนึง เดี๋ยวเรากดให้ดู ฟุบนี่ มันจะมีแบบ delay ในการกดออกไปครับ แล้วก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ ก็ถ้าอาจจะไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะ โอเค ต่อมาครับก็จะเป็นเอ่อ Z แล้วก็มี X เนาะ มีแค่นี้นะครับสำหรับ Made in Heaven เดี๋ยวเราพูดถึง Z กันก่อน อ่า damage มันเนี่ยค่อนข้างแรงนะ มันเป็น skill เหมือนเขาเรียกรีจักรวาลนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่ามันรีจักรวาลยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราปาปาไม่ใส่น้องนะครับ ตึบ อ่า damage จะเห็นนะหกร้อยลดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกด reverse นะครับ ซึบ น่าจะ reverse ละนี่ฮะเลือดน้องเขาเต็มนะครับ แต่อะไรล่ะสิ่งที่เกิดขึ้น กด T เหมือนเดิม แต่น้องเขาตายครับ เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่ามหัศจรรย์ และต้องบอกก่อนนะครับว่าเลือดฝ่ายนั้นมีถึง สองพัน และนั่นก็คือ Shadow the World Legend นั่นเองนะครับ ก็ล่วงไปแล้วนะครับ ก็คือ easy มากเมื่อเจอ Legend นะครับสำหรับ Make in Heaven นะ ถ้ามั่นใจว่าเราปามีดแม่นพอ ต่อมาครับเป็น skill X นะ เราต้องพูดก่อนว่า skill X เนี่ยมันเป็น skill เร่งเวลา ก็ไม่รู้ว่าทำทำไมแค่เหมือนบินเร็วขึ้น แล้วก็เร่งเวลาให้มันช้า แล้วก็จะมี damage นิดนึง เป็นเหมือนตัดต่อฝ่ายตรงข้ามก็จะทำให้วิ่งเร็ว ไหนวิ่งให้ดูหน่อยสิ น่าจะหมดแล้ว มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามวิ่งแบบจรวดเลยนะครับ พุ่งหรือ bug จนวิ่งตัวแตกตายนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับ skill อืม มันไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสอน combo ต้องบอกก่อนว่า combo ตัวนี้มัน มันเป็น combo มั่วนะครับ เนื่องจากมัน combo ไม่ได้ มันเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า ต้องใช้ความสามารถเหมือนการทิ้งระยะครับ เพราะว่า skill main หลักมันคือ skill T อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราต้องทิ้งระยะในการต่อสู้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราก็พาไปดูกันเลย อ่ะเราต้องบอกก่อนนะว่า combo Made in Heaven เนี่ยมันทำลองหลายวิธีแล้วมันก็ไม่ค่อยได้นะครับ พี่ก็เลยต้องพึ่ง spin นะเออพี่ใช้พี่เป็นพึ่ง spin นะครับ ก็ อาจจะมันไม่ มันก็เหมือน combo ธรรมดาแหละครับ แต่ก็แค่เอามาแทนอ่ะ เพราะมันไม่มี skill ต่อ ซี ซี อ่ะเนาะ แต่จริงๆแล้วเวลาสู้กับ Make in Heaven นะ เวลาใช้ Make in Heaven เนี่ย ก็คือกด Z แล้วก็ปา T แค่นั้นละจบแล้วครับ นั่นแหละคือ combo มาแล้ว Z แล้วก็ T จริงๆ คือ skill main หลักมันคือ Z นะครับ ของสำหรับ Make in Heaven เนี่ย แต่เราก็จะฝืนนะเนาะ เราก็คือฝืนอะก็คือคือฝืนสุดแล้วอะก็ถ้าฮาร์มอนเนี่ยมันไม่มี skill เขาเรียกว่าปาระยะไกลนะเดี๋ยวพี่เอา combo แบบที่พี่ combo ให้ดูแล้วกัน ก็แต่ละคนก็คงอาจจะไม่ค่อยได้เอาไปใช้กันหรอกอันเนี้ย อืมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับ ก็ เป็นการ C ปุ๊บ แล้วก็ blink เข้าไปครับ ก็คือ F เสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อย E แล้วก็ต่อย R ครับ แล้วก็ปามีดเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ เราทำให้ดู อ่ะก็เดี๋ยวพี่บอกน้องก็คือเปิด stand ขึ้นมาต่อย R รัวๆเลยนะ โอเค อ่ะปุ๊บ ปุ๊บ แล้วเราก็ blink ไปเลยครับ ปุ๊บ แล้วเราก็ต่อย E อ่า เนี่ย คือมันเร็วไป เราทำไม่ได้ เราต้องแบบต่อยประมาณช่วงประมาณวินิดๆนะครับ นับในใจอะแบบหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ต่อย R เลยทันที เพื่อจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนี้กระเด็นนะครับ แล้วเราก็ปามีดต่อ ประมาณนี้ แต่ไม่ไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ต้องเปิด stand เราสามารถปามีดได้ อืม ไหนลอง E ใส่พี่หน่อย พี่อยากจะรู้ว่าพี่จะปามีดใส่ได้ไหม E E เออเนี่ยเราปามีดสวนได้นะครับนี่มันเป็นข้อดีตรงนี้ หลายคนอาจจะไม่รู้ อันนี้ก็บอกไปด้วย เวลาเจอเงี้ยไอ้พวกนี้มัน combo เราแบบกด E ปุ๊บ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  กด T สวนแม่งเลยครับ damage เราเยอะกว่ามันอยู่แล้ว เพราะยังไงคือเราปาครั้งหนึ่งหกร้อยหกร้อยหกร้อย ชุดเดียวตายแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงกัน อ่ะเดี๋ยว <laughs> ก็คงมีประมาณนี้ เป็นเป็น combo ที่แบบฝืนๆนะครับ ก็ฝืนเต็มที่แล้ว น้องๆหลายคนก็อยากให้ทำนะครับ ก็มันทำไม่ได้ เออ เดี๋ยวอีกทีนึงก็ได้อ่ะ ก็วิหนึ่งนะ ท่องไว้วิหนึ่งอ่ะ เปิด stun ปุ๊บ โยนไปปุ๊บ ไปปุ๊บหนึ่ง แล้วก็อ่าเลยปุ๊บ ฝั่งข้ามไม่ด้านเปิด stun แล้วเราก็ปาทีไป ประมาณนี้ครับ นับแบบนับหนึ่งแล้วก็ปาประมาณหนึ่งจุดห้าหนึ่งไม่ถึงสองอะถ้าสองปุ๊บนี่เขาต่อยสวนละ ถ้าคนเป็นเป็นเร็วๆนะเขา คิว อาร์ เลย เพราะมันจะแบบแทบจะ ไร้ซึ่ง delay นะครับ อ่ะโอเค ก็เป็น trick นะ ก็เวลาเขา E เราเรากด T ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิด stun เราก็สามารถสวนเขาได้ นี่เป็นตัวค่อนข้าง สวนค่อนข้างดี นี่เดี๋ยวดูให้ดูอีกที แซด ที นี่รีรีเลือดรีเลือด แล้วไงครับปาบ ดอกเดียวตาย <laughs> เลือดสองพันสองร้อย อยากแจมอ่ะ แต่โดนเมินนะครับ ไม่สู้กันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยรู้ป่าวะ เฮ้ยเฮ้ยมันต่อยพี่เว้ยอ้าวแจ็คพอตแล้วมึงอ่ะ เบื่อแจ็คพอตแล้วไอสัตว์เบื่อผิดรุ่นเลยเฮีย เฮ้ยมันไม่ตาย อืมอืม ตายชัวร์บอกเลย วิ่งวิ่งมึงผิดคนแล้วมึงผิดคนแล้ว อันนี้มันเปิดภาษาเขาสู้กันอยู่ ตายแล้วเนี่ยเออ เออมาดิ เอามาดิมาดิ เราจะทำให้วงมันแตก พี่หนืด หนืดหรือเพิ่ม speed วะเอาหลบวะ อ๋อ Made in Heaven เหรอรู้จักไหมรู้จักไหม รู้จักไหม พี่ปามีเฉยๆก็ตายละเอ้ยแก๊งปามีสองคนวะ ป้าบอุ้ย ไปไหนแล้วอะอ้าวตาย อีอี เอาแล้วเว้ยพิมพ์เว้ยพิมพ์เว้ยโอ้ยเหมือนจะคำหยาบจัด ภาษาอะไรเราไม่ทราบนะ รัสเซียเหรอเอาถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ โอ้แหลก ตาย ข้าอย่างไม่สนใจครับ หยุดใครอะหยุดเวลาใครอะ พี่หาก่อนเจอแล้วเหมือนจะเจอ สวัสดีฮัลโหลบาป บาป บาป <laughs> เอ้ยป่ามีจะเฮ้ยกันวะกันสู้วะ เฮ้ยหยุดเวลา ไอ้ไอ้ดอนดอนมาช่วยพี่ดิพี่โดนโดนพี่โดน แดดแดดมาแดดมา ไม่วาร์ปอะไรฮัลโหล เออ ไม่รู้แรงเปล่า เบาจัดโอ้โหแรงอยู่แรงอยู่ใช้ได้จะว่าใช้ได้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เวลาเราเล่นเนี่ยเราวิ่งไกลๆอย่างเงี้ยครับเวลาเล่น ไม่ต้องทำอะไรมาก นี่เห็นไหมเป็นตัวละครตีไกลนะครับ เหมือนอารมณ์ตัวละครตัว อยากโดนนะครับปามีดปัดไว้เหรออยากโดนนะครับมาดีครับ อยากโดนนะครับ เอ้ยโดนวะไม่ตายวะ โอ้ไอ้ดอน มันคิดว่าเราต่อยมันต่อยเราเข้าแน่เลย ที่เปิดสแตนเล่นเหรอ อะไร โอ้ยหยุดเวลาเบิ้ลวะ หยุดเวลาได้หยุดเวลาเลยพวกนี้มันเล่นหยุดเวลา เดี๋ยวมันก็ออก หยุดเวลารัวๆนะเดี๋ยวเจอกันหยุดเวลาสวนเลยหยุดเวลาสวนข้าเลย หยุดเวลาสวนข้าเลย มาดีอยากปะทะกับสิบคน Made in China มาแล้วจ้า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  อืม อืม อื อืม อืม อืมอะไร เรียกรถมาเหรอ เรียกรถมาเหรอ อันนี้พูดเดียวกันด้วยวะสตรอป <laughs> โน อย่าให้เจอเช็ค เดี๋ยวสักพักว้าวรีเจนแหละ อะไรไม่ได้กินนะไอ้สักไอ้พวกทัดเล่นเปิดได้ skill F เนี่ยไม่ได้กินพี่นะไอ้หนู ไม่เอาเอามันเอามันมันต่อยต่อยต่อยอีต่อยอีต่อยอี ต่อยเฮดก็ได้ต่อยเฮดต่อยเฮด skill เฮดอะ ทำไมดอนไม่ต่อยเฮดวะ ไม่อยากเสียเลือด ใบเดือดดัดสวยละ จีทันปะ เออซ้ำมันเลย โอ้ยพิมพ์เช็คกันใหญ่พิมพ์เช็คกันใหญ่เฮ้ยข้างบนข้างบน เอาดิเอาดิเอาดิดิขึ้นมาดิเฮดเฮดขึ้นมา F ขึ้นมา เออ skill เฮดมัน skill main อะเฮดรัวๆเลยเวลาเล่นอะ เล่นชาโดว์ เออ skill แรงจัดเลยต่อยชุดเดียวตาย ทำไมสแปม ตาย ต่ำต่ำ ไม่กินเฮเว่นมัน skill มันไม่พอจริงๆนะ โทษเดี๋ยวกันเดี๋ยววะ ไปไหนหมดแล้ววะเฮ้ยออกหมดเซิร์ฟแล้วโอ้ตายห่าอีกแดะเฮ้ยเจอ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 ตกป้ายตกป้ายมีมีมีสองมีสองระวังระวังหยุดเวลา เอาเลยไม่สนแล้ว ฆ่าอย่างเดียวนะ สู้ไม่สู้ฆ่าอย่างเดียวนะ เจอรีเจนสองตัว กำหมัดแน่นอนมึง <laughs> อะไร อะไรอะไร เฮ้ยโอ้โหโดนหยุดเวลาเอ้ยหยุดหยุดเวลาสวนหยุดเวลาสวนดิเออสวย มันตีได้ไงวะน่ะ ไอ้เหี้ย กดเฮดเลยกดเฮดใส่มาเลย เอ้าป่าไม่โดนวะ เอาดิดิดิไอ้ดอนเอาดิ ไม่อินเห็นแม่งไม่ค่อยได้ดั่งใจเลย โอ้ยจะหมดเซิร์ฟแล้ว โอ้ยนี่ผู้เล่นใหม่ไม่ใช่ นัดเดียวแตกเลย เอาดิวดิวดิวดิ สู้มันคนเดียวไหวมั้ง พี่ปามีเสริมอ้าวบักบักมันบักมันบัก ดีตัวตายว่ะชาลาดีนี่ skill Z เรามันค่อนข้างแบบ กระจอกตรงที่แบบ มัน cooldown นานเกินอะ ถ้าเป็น สมัยเมื่อก่อนที่แบบ ตายครึ่ง map ก็ได้เออไม่ต้องตายทั้ง map ตายแบบระยะที่อยู่ใกล้ๆมันยังโอเคกว่าแต่อันนี้มันก็แรงแหละมันก็เหมือน one shot ตายอะ แต่ก็โอ้ยกด G ไม่ทันวะ เฉย เวลาปามีดอยู่นี้กด G ไม่ได้นะ อ้าวบั๊กตายต่างหาก เรื่องเวลาให้เช้า ปามีดสอน nerf มันอย่างนี้แม่ง มันก็ดูโอ้ยโอ้โหโดนหยุดเวลาอยู่ข้างบน What มองไม่เห็น อะไร เอ้าเฮ้ยวิ่งเร็วจังวะเฮ้ย ปามีดนัดเดียวตาย โอ้ยปาไม่โดน จุบเอ่อความโค้งของมัน ก็ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิบหายละ เกาะมายังวะ กันกัน ตายแล้ว เฮ้ยโดนหยุดเวลา โอ้โห เอ้าโอ้โหมันหยุดเวลาแค่นี้ พี่ตายเหรอตายได้ไงวะ ก็มันหยุดเวลาก็ตาย <laughs> เวลาหยุดเวลาแค่นั้น เอ้าปามีดไปโดนมันเนี่ยช่างมัน มันอยากยืนสู้เองนะ <laughs> ตายแล้ว เธอเหลือแค่นี้ละล้างต่างชาติที่เขาเล่นเขาไม่สู้เลยนะครับ ไม่เหมือนคนไทยนะเวลาเล่น สองหนึ่งว่ะเฮ้ย เอาดิตัวตัวดิวันวันนี้มามามาวันวันมีเออมี อะไร อะไร เดี๋ยวจะจัดให้ดูไอ้ ทรัสเนี่ย ไอ้ที่เขาว่าเขาเจ๋งอะ ไหนวะ ไหนอ่ะ อ้างอีกแล้วรีเจนอ้างอ้างนู่นอ้างนี่โอ้อะไรวะใจไม่ได้เลยโอ้ข้างซ้ายใจหรือเปล่าครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็ skill ไม่โดนอีเนี่ย เออ วิ่งดิวิ่งดิวิ่ง Revert to zero ปากโอ้ยไม่ตายวะเฮ้ย ไอ้นี่มันจัดจ้าน เดี๋ยวมันจะต้องมี G อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ รอรอกดเอ้ยไม่ใช่มี G มีมี F ให้เรากด G บ่อยๆ เห็นปะ เล่นอ่ะโอ้ยแพ้เลยเนี่ย เวลาเล่นก็แบบพยายามเลี่ยงนะครับอันนี้วันนี้คือพี่ยืนสู้นะ คือแบบเวลาเขาบิงวิ่งเข้ามาแซดเข้ามาเนี่ยก็กด F ครับแดดให้มันไกลที่สุด ที่มันจะทำได้ไม่ใช่แดดบิงแอปให้ไกลที่สุด มันจะได้ไม่ตามนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเหมือนเดิม แล้วไม่ F นะจริงๆมันต่อย R ปุ๊บ F เลยนะครับเวลาเล่น เวลาพี่เล่น โอ้พี่ตายไปเนี่ย ตาย หนีดิ <laughs> โอ้โห หนีนะมาเล่นจะตายอย่างเงี้ย มันไม่มาวะ เออตาย อืมกด R แล้วนะ ยังไงมันก็อย่างว่า skill เรามันไม่ครบอะยังไงก็ spin ต้องใช้นะ จำเป็นเป็นอย่างมากสำหรับตัวละครประเภทนี้ เห็นปะเอ้ากดกันนะเมื่อกี้เห็นใช่ไหม หลุดเฉย ตายแพ้สู้ไม่ได้ ก็แบบต้องใช้ spin ตลอด มันพี่พีไม่ค่อยโหด มันโหดเรื่อง damage แต่มันไม่โหดเรื่องการต่อ ซี ซี เมื่อกี้พี่กะบิงเข้าไปแล้วแต่พี่คิดว่าไม่น่าทัน อ่ะบิงไม่ติด กันให้ทันพอ เราก็กันให้ skill F เขา fail ครับ อ๋อทำไมมันไม่ skill R อ๋อมันหมดมันหมด ป่ามีดักจัด แบบ ปามีดอะพยายามปามีดอย่างเดียว เวลาเขาเข้ามาเนี่ยอืม มันมี G อ่ะเดี๋ยวมันก็ F เรามี G นะ โอ้ยมันจับไปเลย คิดว่ามันจะ F เข้ามา พอเขาโดนแซดเราอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยมันจะถ้ามันวิ่ง slow เมื่อไหร่อ่ะแปลว่านั่นแหละมันโดนแล้วเราแค่ปามีดให้โดนพอครับเนี่ยทีเดียวตาย แต่แม่งคือขวามันจะมาเห็นใช่ไหมไฟหนึ่งปุ๊บเราก็รอประมาณชาติกว่าแล้วก็จะกลับมา ใช่ก็รู้สึกว่า <sighs> เหมือนจะดี หรือว่าเราต้องใช้ฮาร์มอนอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ ถ้าใช้ฮาร์มอนแล้วมันจะดีขึ้นไหมอันนี้ไม่ไม่รู้ เนี่ยคือแบบทีมึงปาช้าแล้วมึงจะโหดยังไงวะกูถามจากใจ ตาย ต่อ combo ไม่ได้แล้วมันหมดเพราะว่ามันต่อยไอ้นั่นไป แต่เลือดเราไม่เหลือ คือแบบ drop มีดอะแล้วมีดปาอย่างแบบ slow อะแล้วมันไม่ได้ปาโดนง่ายๆต่อให้เล็งเลยอะต่อให้เล็งแบบใกล้ๆเงี้ย ยังปาแม่งไม่โดนเลย ถ้ามีดมันล็อกตัวว่าไปอย่าง มันคิดว่าเราขึ้นไม่ได้มั้ง <laughs> อย่าลืมนะ Make in Heaven มีบิงนะเออ ตาย ชัวร์ เพราะว่าเขาน่าจะมีคอมโบวนอีกรอบนึง ได้ โอ้โห ว้าว บินบินบินสวน เฮ้ยมอนตีปะเนี่ย อืมตายเอ้ย ไม่ตายเหรอ ตายเหมือนกัน สวนได้ ของเราแรงกว่าเยอะ เฮ้ยสี่แล้วนะ เออติดฟรีติดฟรีติดฟรี เขาไม่ได้เปิด stand อะเมื่อกี้ <laughs> งงอะดิ ถ้าเมื่อกี้จะเห็นนะครับว่าทำไมเอ้ยทำไมเราไม่ล้ม เพราะเรากดคลิกขวาอยู่ครับ มันเป็นแบบ ช่วงที่สวนกันพอดีอ่ะเออเขา F เราคลิกขวาแล้วเราทำ damage เขาก่อน skill F เขาก็จะไร้ผลทันที Revert to zero เอาไม่ใช่ Make in China มาแล้วจ้ะ อะไรเราอะไรเรา จะมาจับเหรอ คิดผิดหรือเปล่า อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เนื่องจากเดี๋ยวมันจะนานเกินไป นี่ก็ล่อมา สิบแปด นาทีแล้ว เดี๋ยวพี่ก็อาจจะมีตัดตัดออกไปบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ บายครับผม